น้องเกลล่าสุดเป็นดีเจท่าทางนี้พี่ๆให้กี่คะแนนดี แต่โปรดดูหน้าป้าเจี๊ยบ มีอะไรที่น้องเกลลูกสาวแม่ชมทำไม่ได้บ้างเปล่าเนี่ย ตัวแค่เนี้ยบอกได้เลยค่ะว่าความสามารถเกินวัยและรู้เรื่องไปหมดจริงๆ ยิ่งมีพี่ชายสายฟ้า-พายุเป็นไอดอลด้วยแล้ว น้องสาวนั้นก็มักจะชอบทำตามพี่ชายไปด้วย อย่างคลิปล่าสุดนี้ที่ได้เห็นน้องเกลโชว์ลีลาท่าทางในการเป็นดีเจมิกซ์เสียงเพลง ถูกหรือผิดไม่รู้ แต่บอกเลยค่ะว่าลีลาของเธอนั้นได้จริงๆ โอ้ยเห็นแล้วเอ็นดู แต่โปรดดูที่สายตาป้าเจี๊ยบค่ะที่มองด้วยมันยังไงกัน ว่าแต่พี่ๆจะให้กี่คะแนนกันดีคะ แล้วก็ทำเอาพี่ๆเข้ามาคอมเมนต์กันแบบรัวๆเลยว่า ถ้าหนูเป๊ะเก่งใหญ่แล้วลูก กรี๊ด เหมือนมาก หลงหมดแล้วค่ะ น้องเกล เป็นดีเจแล้วล่าสุด ค่าตัวเท่าไหร่นี้ดูท่า ถ้าได้มากเจ๊ พี่สาวโคตรจะเป๊ะ ท่าเอ่ย อะไรเอ่ย ดูหน้าป้าเจี๊ยบ เอ็นดูดาราสาวสุดๆไปเลยค่ะ ทำอะไรก็ได้ไปสมด และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ